ครับก็กลับสวัสดีทุกคนนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอ่า แต้มรวมเนาะแต้มรวมสองตัวบนนะ ก็จะเป็น เอ่อ คลิปคลิปแรกเลยนะที่ผมลงแต้มรวมสองตัวบนให้นี่อ่า แนวทางเขาก็จะเดินมา ห้างวดนะห้างวดติดต่อกันเลยก็ดูว่างวดที่หกเขาจะเดิน ต่อหรือเปล่า อ่า ถ้าเขาเดินต่อเราก็น่าจะ จับชุดสองตัว ได้น้อยลงชุดกว่าเดิมเนาะอ่า วิธีการคิดก็ไม่ยากอ่ะมาดูกันเลยเนาะแต้มรวมสองตัวบน เริ่มตั้งแต่งวด อ่าเก้าแปดสี่เก้าศูนย์หกอ่าที่เขาออกงวดนี้เนาะก็มาคิดงวดต่อไปงวดถัดมาเลยเนาะเอาเก้าแปดสี่เก้าศูนย์หกผมจะใช้ หลักร้อยกับหลักสิบบนบวกกันอ่ะ ได้แต้มเท่าไรเดินไปสามสเต็ปพอ อ่ะวันนี้เก้าบวกศูนย์ ได้ เก้า ศูนย์ หนึ่งอ่ะตัวเลขสามตัวเนาะ เก้าศูนย์หนึ่งมาดู งวดถัดมาออกแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าแต้มรวมสองตัวบนก็คือ สิบอ่าสิบก็คือศูนย์นะหนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ อ่ะ แต้มรวมศูนย์ เข้านะครับ โอเคมาดูงวดถัดมาเลย ศูนย์หนึ่งเก้าร้อยบวกสิบ ศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่ง สอง สามอ่ะ ผลรัฐบาลออกหนึ่งสามสองเก้าศูนย์สาม ศูนย์บวกสามได้สามสองตัวบนก็คือเลขสาม อ่ะ เลขสามเรามีไหมมีอ่าเลขสามโอเค แต้มรวมสามเนาะ งวดถัดมาหนึ่งสามสองเก้าศูนย์สาม ร้อยก็คือเก้าบวกด้วยศูนย์ เก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้า ใส่ เก้า ศูนย์ หนึ่งอ่ะ ผลรัฐบาลออกหนึ่งสองห้าสองเจ็ดสอง แต้มรวมสองตัวก็คือเก้า เก้ามีไหมอ้าวเก้าตัวแรกเลยนะ ตำแหน่งแรกเลยเก้า ดูงวดถัดมา หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองร้อยคือสองสิบ คือเจ็ดสองบวกเจ็ด ได้เก้าเหมือนเดิม เจ็ดบวกสองได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง เลขหนึ่งนะไม่ใช่เลขเจ็ด <laughs> มาดูผลหวยรัฐบาลงวดถัดมาออก สองหกสี่แปดเจ็ดสอง แต้มรวมสองตัวก็คือเก้าใช่ไหมเข้าที่ตำแหน่งเดิมเนาะก็คือเลขเก้า มาดูคำนวณงวดถัดมากันเลยซึ่งเป็นงวดล่าสุดเนาะสองหกสี่แปดเจ็ดสอง แปดบวกเจ็ด เป็นเท่าไหร่สิบห้า ก็ใส่ ห้า หก เจ็ด ผล งวดล่าสุดออก ออกอย่างพี่น้อง เก้าสองสอง หกศูนย์ห้า สิบหน่วยแต้มห้าใช่ไหมอ่ะ ก็ยังเดิน มาที่ ตำแหน่งแรกเลยนะตำแหน่งนี้สามงวดซ้อน <laughs> เออ ก็เดินมาห้างวดติด ตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามแล้วก็เข้ามาที่ตำแหน่งแรกตำแหน่งแรก ล่าสุดก็คือตำแหน่งแรกอ่ะ งวดนี้ มาคำนวณกันต่อเนาะ เก้าสองสองหกศูนย์ห้า ร้อยคือหกสิบคือศูนย์หกบวกศูนย์ได้ หก เจ็ด แปด แต้มรวมหกเจ็ดแปด งวดวันที่สิบหกกค จะมาตัวไหน ก็ขอให้สูตรเขาเดินต่อเนาะ หกเจ็ดแปด อ้าวเพื่อนๆได้ หกเจ็ดแปดเป็นแต้มรวมสองตัวแล้ว อืมเราก็ไปหาตัวเด่นมาเนาะ ตัวเด่น ตัวเด่นจะยึดสูตรไหนดี เดี๋ยวผมจะลองจับสองตัวบนให้นะ รอบนี้ จับจากแต้มรวมอ่าลองดูว่าน่าสนใจปะ จะยึด สูตรไหนดีเดี๋ยวผมขอหา สูตรที่จะยึดเป็นแม่แบบ เป็นแม่แบบนะอันนี้คือสูตรหลักสิบหลักสิบผมได้หกเจ็ดแปดนะ ถ้ายึดตัวนี้ สูตรหลักสิบยึดสูตรเก่า เออถ้ายึดสูตรเก่าที่เข้า งวดวันที่หนึ่ง กรกฎาเนาะ ที่ได้เก้ากับศูนย์งวดนี้ได้ศูนย์กับหนึ่ง ถ้าเรายึดศูนย์กับหนึ่งไว้เป็นหลักล่ะสิบหน่วยบนยังไงก็ต้องมีใช่ไหม เออสูตรนี้สิบหน่วยบนผมได้ศูนย์กับหนึ่งนะ สองตัวนี้ ศูนย์ หนึ่งไม่แน่ใจว่าอยู่ที่หลัก สิบหรือหน่วยนะศูนย์หนึ่ง แล้วก็มี สิบบน สิบบนคือหกเจ็ดแปด สิบบนคือหกเจ็ดแปด หลักหน่วยมีตัวนี้เยอะไปสี่เจ็ดศูนย์หกเก้าสองแล้วก็สาม แต่หน่วยบนล่างที่ผมลงไปคลิปก่อนหน้านั้นก็คือเก้ากับศูนย์ เออ อ่ะเดี๋ยวเราลองมา มาวิเคราะห์ดู ชุดสองตัวบนนะ ขอเขียนตรงนี้ก่อนนะ แป๊บหนึ่ง ลองจับสองตัว แต้มรวมสองตัว แล้วก็ เด่นสิบหน่วย แล้วฝั่งนี้อ่ะแล้วก็จะมีเลขอะไรอีก อ่า เด่นหลักสิบ แต้มรวมก็คือ หก เจ็ดแปดเด่นสิบหน่วย ที่ เดินดีอ่าใช้สองสูตรชน รอบนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งแล้วก็เด่นสิบก็คือ หก เจ็ดแปดอ่ะ ลองเอาสามสูตรนี้มาจับดูนะ สิบหน่วยยังไงก็ต้องมีถ้าเด่นสิบเรามาอย่างนี้หกเจ็ดแปดอ่ะมาดูแต้มหกกันก่อนเนาะ แต้มหกจะจับได้อะไรบ้าง ขอดูแต้มหกก่อนเนาะ หก หกศูนย์ โอเค หกศูนย์ก็คือแต้มหก แต้มเจ็ด <coughs> แต้มเจ็ดก็ เจ็ดศูนย์ แต้มแปด แปดศูนย์ อ้าว นี่คือแต้มหกนะ อ๋ออันนี้แต้มหกอยู่ฝั่งนี้แต้มเจ็ดแต้มแปดเออหกถ้าจับคู่กับศูนย์ก็จะมีหกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ จะเข้าแต้มหกเจ็ดแปดพอดีเออใช่อย่างนี้ <laughs> แล้วก็มี ถ้าหนึ่งมา ถ้าศูนย์มามันจับได้ประมาณนี้หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เออโอเคอ่ะ ถ้าหนึ่งมา หนึ่งมาจะมี มีอะไรได้บ้าง ห้าหนึ่ง แต่เราไม่มีเด่นในสิบนะ ห้าหนึ่ง เออได้แต้มหก ใช่ไหม หกหนึ่งได้แต้มเจ็ด เจ็ดหนึ่งได้ได้แต้มแปด แปดหนึ่งได้ไหมไม่ได้ไม่ได้มาถ้าแปดแปดจับได้แค่แปดศูนย์ แปดหนึ่งไม่ได้ อันนี้คือจับจากเด่น ห้าหนึ่งไม่เกี่ยวเออห้าหนึ่งไม่มีเพราะว่ามันไม่อยู่ในเลขเด่นสิบหน่วยนะ ขอตัดห้าหนึ่งทิ้งนะ มันจะจับได้แค่นี้เองจริงๆอ่ะ สองชุดเนี่ย อ๋อแล้วมีอีกชุด ที่ผมบอกว่าเด่น เด่นหน่วยถ้ามา เด่นหน่วยนะ ถ้ามาบน ก็คือเก้ากับศูนย์ <coughs> ก็คือสูตรนี้หน่วยบนล่าง ที่ผมบอกว่าให้เน้นบนงวดนี้งวดก่อนเขา เข้ามาห้าหกแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือมาที่สอง อ่ะ จะมีงวดนี้ที่เขาเข้าไปที่ เอ่อ เก้ากับศูนย์ก็คือ หลักหน่วยคือเก้าเข้าไปที่ล่างนะ ก่อนหน้านั้นก็คือสาม สามบนส่วนมากเขาจะเดินมาที่บนเขาหลุดมาล่างในตรงงวดนี้แล้วเนี่ย เออ สองงวดหลังเข้ามาที่บน สองมาบน แล้วก็ห้า มาบนหกลงล่างงวดนี้คือเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ถ้ามา ถ้ามาบน หลักหน่วยเราเอา หลักสิบก็คือหกเจ็ดแปดจับใส่ ด้วยเนาะก็จะมี จับได้อะไรบ้างหกเก้าได้ไหม หกเก้าได้แต้มอะไรแต้มห้าไม่ได้อ่าหกกับเก้าเนี่ยได้แต้มห้า ก็จะมีหกเจ็ดเนาะหกเจ็ดได้แต้มหกใช่ไหม จับหลักเอาเอาหลักหกเป็นหลักสิบเนาะเน้นจับไว้หลักสิบไปก่อนก็จะมีหก หกเก้าไม่ได้ ต้องเป็นเจ็ดเก้าดิผมขอเปลี่ยนเลขนะหกเก้ามันจะได้เลขห้า อันนี้เลขเจ็ดนะ อ่ะ เปลี่ยนเป็นเจ็ดเก้าได้แต้มหก เจ็ดเก้า แปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด จับได้เจ็ดชุดเอง อ่ะเจ็ดชุดนี้ คิดว่าน่าสนไหม อ่ะขอขีดตัวนี้ทิ้ง <coughs> ตรงนี้คือแต้มหกเนาะ นี่คือแต้มเจ็ดอ่ะนี่คือแต้มแปดนะ เสียงหายแล้วครับ <coughs> ขอดึงเสียงกลับมานิดนึงอ่า แต้มหกจะจับได้แค่หกศูนย์ กับเจ็ดเก้าเพราะว่าอิงจาก อิงจากสูตรที่ผมลงไปแล้วอ้าว อิงจาก เด่นสิบหน่วยก็คือศูนย์หนึ่งที่เดินดีมาตลอดแล้วก็เด่นสิบจะมีหกเจ็ดแปดสามตัวแล้วก็คือเด่นหลักหน่วยถ้าเข้ามาบนก็คือเก้ากับศูนย์ สังเกตว่าเลขนี้เขาชนกันนะ เด่นสิบหน่วยนี่ก็คือศูนย์นะแล้วก็เด่นเด่นหน่วยนี้ก็คือศูนย์เขาชนกันนะ ฮ่า แต้มรวมสองสองตัวบนทำไมได้หกเจ็ดแปดเนาะก็มันชนกับหลักสิบหกเจ็ดแปดซึ่งมันจะจับได้ง่ายมากเลยก็คือหกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ อ่าถ้าแต้มเจ็ดมาก็จะเป็นหก หกหนึ่งอันนี้คือแต้มเจ็ดนะเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแล้วก็แปดเก้าจะได้แต้มเจ็ด เก้าเก้าไม่ได้ เก้าเก้าเพราะเราได้แค่เก้าคือเด่นหลักหน่วยแค่ตัวเดียว หลักสิบเราไม่มีเก้านะมีแค่แปดถ้างั้นนะจับไม่ได้นะ ก็อยู่แค่ หลักแต้มแปดจะจับได้แค่แปดศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง แต้มเจ็ดเจ็ดศูนย์หกหนึ่ง แล้วก็แปดเก้า แต้มหกก็จับได้แค่สองตัวก็คือหกศูนย์กับเจ็ดเก้าอ่ะก็ลองนำไปพิจารณาดู เดี๋ยวคลิปต่อไปผมน่าจะลงเอ่อ แต้มรวม สามตัวบนให้นะเออสองสูตรชนคิดว่าน่าจะ น่าจะ <laughs> น่าจะอะไร น่าจะพอมองออกว่า หลักร้อยเราจะมาตัวไหนนะถ้าหลักสิบบนเอ้ยสิบหน่วยบนเราอยู่ประมาณนี้แล้วเนี่ยหกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าแปดเก้า ตัวเลขแค่ เจ็ดตัว หาแต้มรวมสามตัวบนมาใส่จับสามตัวบนให้ดูโอเค อ่ะก็ลองนำไปพิจารณาดูก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยตัดให้เหลือน้อยชุดลงตัวที่ชอบตัวที่ใช่จริงๆวันนี้ต้อง ต้องจับ ให้โดนนะงวดที่แล้วพลาด อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ให้พิจารณาด้วยครับผมแต้มรวมสองตัวบนลองจับคู่สองตัวบนให้ดูก็จับได้อยู่ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ